สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะโอ้โหเมื่อกี้กิ่งไม้เข้าตา โอ้ยน้ำตาไหลเลย ก็พาเหมือนเดิมนะจ้ะ บ้างอีกหนึ่งวันจะพามาเก็บเห็ดหูหนูจ้ะวันนี้ช่วงนี้มีแต่เห็ดหูหนูให้เก็บอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ช่วยคน FC ช่วยคนเข้าป่าเก็บเห็ดหูหนูไปด้วยกันก่อนจ้ะมาจ้ะเจอแล้วจ้ะ โอ้โหเป็นน้ำแข็ง อือหือ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อีก โอ้เยอะอยู่จ้ะ อือหือ จ้า โอ้ทุกคนมาเจออีกแล้วจ้ะ เป็นน้ำแข็ง เลือกเอาอันใหญ่ๆจ้ะสองดอกตรงนี้ หนาวติดลบจ้ะกลางคืนอะเลยเป็นน้ำแข็งอย่างนี้แล้วจ้ะ นี่จ้ะดอกเบลอเบลอ <coughs> โอ้ย ดอกใหญ่นะจ๊ะเนี้ย ขอบอก เมื่อคืนก็หิมะตกจ้ะ แต่ตกไม่เยอะ โอ้โห ดอกใหญ่นะเนี่ยถ้าบาน นี่จ้ะ อีกกระยุ้มนึง นี่จ้ะ ดูไหม โอ้โห ทุกคน โน้มต้นมันลงมา แต่ไม่ได้โค่นเขานะ กว่าจะมาเจอ มาในดงมาแล้วแต่มันไม่เกิดให้จ้ะ แปลกมากป่านี้ไม่เกิด โอ้โห หลุม เก็บยากหน่อยจ้ะมันเป็นน้ำแข็ง จ้ะ นี่จ้ะ จะหมานเปล่า หมานก็เหีย ไม่หมานมากก็หมานน้อยจ้ะ ต้องดูตอน นี่จ้ะ โอเคจ้ะ นี่อีกสี่ห้าดอกจ้ะ ดอกนี้เบ้อเร่อ ป่านี้ไม่ค่อยเกิดจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ แต่ต้นนึงมีสามสี่ดอกเอง แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ดอกไม่น้อยนะจ๊ะเนี่ย ดอกใหญ่อยู่จ้ะ เพราะว่าเขาโดนน้ำแข็งเขาก็จะเซ็ตตัวลงไปอีกหน่อยนึง เกิดอยู่บนยอดเห็ดหูหนู ขึ้นเองตามธรรมชาติ ครึ่งตะกร้าจ้ะ เห็ดหูหนู หมานอยู่จ้ะ ครึ่งตะกร้าแล้วจ้ะ แต่ก็เดินไกลมากอยู่จ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยจ้ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้คนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ หน้านี้ก็มีแต่เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เป็นยาจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่าน ทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะจ้ะ คนเข้าป่าชอบเข้าป่ามีความสุขก็เข้าทุกวันนะจ๊ะ ถึงจะหนาวหิมะจะตกฝนจะตกก็เข้าจ้ะ เพราะเป็นกำลังใจเป็นยาใจที่ดีจ้ะ ยังไงคลิปนี้คนเข้าป่าก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คนเข้าป่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า